สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ อุ้ย กระถางต้นไม้นี่น่ารักนะคะ เป็นรูปกระต่าย รูปแมว รูปวัว อู้น่ารักค่ะท่านก็อยู่กันข้างหลังก็เป็นรูปเป็ดน้อย อุ้ยน่ารักค่ะ น่ารักน่ารัก วันนี้ก็พามาชมดอกไม้ก่อนนะคะ เราไปซื้อกับข้าวกันดีกว่าค่ะ ดอกอันนี้สีสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็จัดช่อได้ธรรมดา แต่ทำไมแพงแพงจังคะ ไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็มาเอาส้มตัวนี้นะคะ กินแล้วอร่อยค่ะ ก็เลยมาซื้อใหม่ อันนี้สับปะรดนะคะ สับปะรดก็ กิโลละ นี่นะคะ ลูกหนึ่งอาจจะมากกว่ากิโลหน่อยก็ได้เอี้ยงจะเอาไปชั่งก่อนนะคะ หมายเลขนี้ เอา4 คนกินแล้วอร่อยค่ะ ซึ่งมันอร่อยกว่าพวกไอ้ลูกเล็กอย่างนี้นะคะ ลูกเล็กซื้อไป ต้องไปทำ คั้นน้ำส้มอย่างเดียวนะคะ ลูกใหญ่ๆนี่อร่อยค่ะ กินแล้วโอเค ไปดีกว่านะคะ ไปชั่งก่อนค่ะ ก็เดินมาถึง หัวหอมนี่ค่ะ เอาหัวหอมไปไว้ทำอะไรสักอย่างดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาผสมทั้งหอมแดงแล้วก็หอมขาวนะคะ มันได้ดีกว่าเอาหอมขาวไปอย่างเดียว จากคนที่ไม่ชอบกินหอมก็กินได้นะคะ หอมแดงนี้ไม่ฉุนเท่าไหร่ ไปหาอย่างอื่นดีกว่านะคะ จะได้อะไรไปเนาะผักสลัดก็อยากจะได้อยู่นะคะ ว่าจะไปทำปอเปี๊ยะสดอะไรประมาณนั้นนะคะ ไปซื้อ ปูอัดมาแล้วค่ะ หาผักสลัดก่อนนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็มาเอาแตงนะคะ แตงของ ที่นี่เองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็มันจะมีหลายประเภทนะคะ อันนี้ไม่ค่อยสวยมาก ก็โอเคไม่แพงมากค่ะ ไปดีกว่านะคะ ไปชั่งกิโล หมายเลข168นะคะ ตอนนี้ก็กำลังมาเดินหาข้าวโอ๊ตมั้งคะ เออ อันนี้ข้าวโอ๊ตหรือเปล่าคะ จะเอาไป ไว้ ทำเหมือน ข้าวต้ม เอ้ย ที่เห็นไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ทำข้าวต้มคือเห็นเขาทำในวิดีโอนะคะ เขาเอาไป ใช้กับเค้กกล้วยหอมเอ้ยใช้ทำกับกล้วยหอมนะคะ ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปเอี้ยงดูก่อนนะคะว่าอันไหนดี คือ กำลังเลือกอยู่นะคะ ว่าอันไหนมันคือข้าวโอ๊ต มันก็ไม่เห็นเขียนว่าข้าวโอ๊ตอู้ อ่านยากค่ะ ชีวิตนี้ เดี๋ยวก็รู้ค่ะว่าจะได้อะไรไป คอยดูนะคะ ตอนนี้เอี้ยงก็อยู่ที่ ยาโกะมากิตรงนี้นะคะ จะไปร้านเวียดนามตรงนี้นะคะ จะไปดูมะละกอก่อนนะคะ วันนี้มาคนเดียวนะคะ แกพามาด้วยแต่ว่าให้แกอยู่ในรถค่ะแกไม่สบาย แกก็บอกว่าไปคนเดียวก็ ไปได้สิคะแค่อยู่แค่นี้เอง เมื่อวานก็ไปตรง เฮตโตเนมีใช่ไหมคะ เอ้ยไม่ใช่สิคะฮากาเนมีนะคะไปร้านวิวอนแล้วนะคะ มันมะละกอมันไม่สวยก็เลยไม่เอานะคะ หวังว่าที่นี่จะมีนะคะ ถ้าไม่มีจะได้กินตำลั่นตุแน่เลยนะคะนี่ โอ๊ยอากาศวันนี้เหรอคะ สดชื่นเลยนะคะ เมื่อเช้าไม่ถ่ายอากาศให้ดูค่ะ วันนี้เหมือนกับแบบเข้าแบบฤดูใบไม้ผลิเลยนะคะ คือมองไปที่ไหนหิมะก็ละลายหมดแล้วนะคะ ดูสิคะ ท้องฟ้าสดชื่นแจ่มใสหมดเลย ดีค่ะดี ไม่หนาวมาก ประมาณอยู่ที่ 2-3 องศาอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ดูนะคะ รีบซื้อรีบไปดีกว่าค่ะไปก็ปวดฉี่เหมือนกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะแต่รีบมาดูมะละกอนะคะ แต่มะละกอไม่มีแล้วค่ะ หมดค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ออกไปนะคะ ดูอย่างอื่นก่อนนะคะ ว่าจะเอาอะไรไปเอ่ย เดี๋ยวก็ดูละค่ะ ยืนอยู่นี้เดี๋ยวมันก็ได้เองนะคะ ว่าแต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้คนมาแต่ไหนนะคะ เยอะมากขอบอก ตีนไก่นี่แม่ ยั่วมันล่อหน้าล่อตามากเลยนะคะ ยังเมื่อวานได้ซื้อมาแล้ว ก็จะไม่เอานะคะ เพราะว่าได้ตับไก่มาแล้ว เอาตับไก่ดีกว่า ดูอันเครื่องปรุงข้างบนก่อนนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง พวก เครื่องแกงอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งนะคะ ไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ คาดว่าจะได้แต่อะไรที่ อันนี้คืออะไรเอ่ย คนอต้มยำกุ้งเหรอคะ ไม่มีค่ะ ปลา ได้ปลาอย่างเดียวค่ะ ขณะที่กำลังคอยจ่ายตังค์นะคะ ก็เลยได้ถ่ายให้ดูนะคะ ว่า อันนี้นะคะ เป็นน้ำเต้าหู้ ของเวียดนามนะคะ ราคานี้นะคะ ก็จะลองซื้อไปกินดูนะคะ ของไทยเราไม่รู้ค่ะ แพง นี่นะคะ ตอนนี้เม็ดกาแฟลดราคานะคะ ลดหมดเลยค่ะ อยู่แผนกขนมนะคะ แต่ว่าหันมาทางฝั่งตู้แช่ เยอะเลยนะคะ มีทุกอย่างจริงๆนะคะ แต่ยังซื้อไปแล้วยังก็ว่าจะไม่เอาอะไรแล้วค่ะ มันก็ได้อยู่ดีละค่ะ คนไม่ชอบซื้อนี่นะคะขนมนี่อีกค่ะ แกงอะไรอยู่บ้านเราเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้ามีเงินก็อยากซื้อหมดค่ะ เกือบลืมเอาให้ดูเลยนะคะ อันนี้แหละค่ะ ที่เป็น น้ำเต้าหู้นะคะ เอี้ยงจะลองซื้อมากินนะคะ เป็นของเวียดนามนะคะ ตอนที่บอกอยู่ในร้านเขานั่นแหละค่ะ ได้ประมาณ10ห่อมั้งคะ ถ้าอร่อยจริงๆหรือว่าอะไรยังไงเอี้ยงก็จะ เอ้ยแต่หมด เดือนพฤษภานะคะ หมดอายุไม่เป็นไรค่ะ หมดก่อนอยู่แล้วค่ะ ถ้าเอี้ยงจะกินต้องลองดูก่อน แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ไปซื้อมาว่าอีกนะคะ เส้นขนมจีนแห้ง เมื่อวานที่ไป ร้านวิวันก็ซื้อมานะคะ วันนี้ไปอีกก็ซื้อมาอีกนะคะ นี่แหละค่ะ จะลองกินวันนี้แหละค่ะ